หาต้นข้าวไม่เจอ ไปหาต้นข้าวไม่เจอไอ้ต้นข้าวอยู่ไหนอะ เอานี่ วิ่งหาไม่เจอ น้องสอง เอาอยู่ไหนหาไม่เจอ ตามหาหนูไม่เจอเมื่อกี้ไปวิ่งตามฝั่งโน้น โอเคไป เละเละ มีทีมงานมีทีมงานมีทีมงานมาช่วย
ครับพร้อมนะครับ มาเลยครับเชิญครับ
ยืนตรงนี้เลย
นะฮะอันนี้เป็นแม่ตินะครับอันนี้ก็ช่วยสมทบมาให้น้องต้นข้าว2ใบแดงครับ ตอนที่ผมทำมาลัยนะครับ
ไปฝั่งขวาไปฝั่งขวา
แม่ติมาถ่ายคนแรกนะครับ
ไปฝั่งมุดไปฝั่งขวา
เป็น
มุดเลยมุดไปเลยมุดไปเลย
คนนครปฐมนะครับ นครปฐม นี่ก็มาเอาของมาให้น้องต้นข้าวด้วยนะครับ
โอเคคิวต่อไปครับ
มายืนมายืน มาให้พี่เขาเข้ามาน้องมาเนี่ย ให้น้องมายืน
โอเคครับขอบคุณครับ คิวต่อไปครับ
แม่มายืนนี่แม่มายืนนี่แม่ให้น้องมา เดี๋ยวพี่ถ่ายภาพนิ่งก็ได้ ยืนเลยไม่ต้องนั่ง
โอเคครับมองกล้อง1 2 3อีกครับ1 2 3โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับคิวต่อไปครับ โอเค คิวต่อไปครับ เปิดกล้องรอไว้เลยนะครับเปิดกล้องรอไว้เลย เปิดกล้องรอเลยนะครับคิวต่อไป โอเคครับ คิวต่อไปครับ1 2 3โอเคครับขอบคุณครับคิวต่อไปครับ โอเคครับมองกล้องนะครับ1 2 3โอเคครับขอบคุณครับ คิวต่อไป มองกล้องนะครับ1 2 3โอเคครับ อีกรูปครับ1 2 3ขอบคุณครับ คิวต่อไปครับ โอเคมองกล้องนะครับ1 2 3 ลงครับหนึ่งสองสาม โอเคครับคิวต่อไปครับ ไป โอเคมองกล้องนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับคิวต่อไป โอเคคิวต่อไปครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับคิวต่อไป คิวต่อไปหนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับคิวต่อไป โอเคมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ไปเก็บภาพนิ่งนะครับ
โอเคมองกล้อง
แล้วก็เดี๋ยวจะรีบโพสต์ให้ท่านผู้ชมรับชมช่วงนี้ขอลงคลิปก่อนครับเพราะรูปลงดึกๆก็ได้นะครับตี 3ตี 4พรุ่งนี้ตื่นมาก็เห็นนะ เก็บภาพวิดีโอเนี่ยวิดีโอสำคัญนะต้องเร่ง speed เดี๋ยวกลับไปอัพโหลดที่โรงแรมนะครับจะแรงหน่อย
โอเคคิวต่อไป มองกล้องนะครับ โอเค คิวต่อไปครับ โอเคคิวต่อไปครับ โอเคครับคิวต่อไปครับ ขอบคุณครับ หนึ่งสองสาม อีกทีครับ โอเคครับคิวต่อไป โอเคครับคิวต่อไปครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับ คิวต่อไปครับ มองกล้องนะครับ หนึ่งส 2 3โอเคครับขอบคุณครับ คิวต่อไปครับ มองกล้องนะครับ1 2 3โอเคครับ คิวต่อไปครับ มองกล้องนะครับ1 2 3โอเคครับ โอเคครับคิวต่อไปครับ โอเคมองกล้องนะครับ1 2 3โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวขอเชิญพี่เอ็กซ์นั่งก่อนนะครับ รับไปดิ โอเค ครับเชิญคิวต่อไปครับ โอเคมองกล้องนะครับ1 2 3โอเคครับขอบคุณครับ คิวต่อไปครับ1 2 3โอเคครับคิวต่อไปครับ เปิดกล้องรอเลยนะครับ มองกล้องนะครับ1 2 3โอเคครับขอบคุณครับ คิวต่อไป1 2 3โอเคครับขอบคุณครับ คิวต่อไปครับ1 2 3โอเคครับขอบคุณครับ คิวต่อไป1 2 3โอเคครับ คิวต่อไปครับ1 2 3โอเคครับขอบคุณครับ โอเค1 2 3โอเคขอบคุณครับ อ่ะโอเค ขอบคุณครับคิวต่อไปครับ1โอเคมองกล้องนะครับ1 2 3โอเคครับคิวต่อไปครับ โอเคมองกล้อง1 2 3โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวนะ เปิดกล้องให้หน่อยครับ โอเคพร้อมนะครับมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณครับ ที่ต่อไปครับ โอเคกล้องนี้หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ ที่ต่อไปครับ โอเคมองกล้องที่เสื้อดำนะครับหนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณครับ ที่ต่อไปครับ
ตอนนี้แรงต้นคนนะครับผม แรงต้นคนแล้วก็แรงต้นคอแดง
โอเค มองกล้องเตอร์นะครับหนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งไป โอเคครับที่ต่อไปครับ
จบแล้วนะจบแล้วไปแล้วยี่หมูเรียก น้องน้องกำลังคิดท่าอยู่นี่ท่าสู้ๆนะนี่ act ที่สอง act ที่สอง act ที่สามนี่ไปแล้ว3 act นะครับวันนี้3 act 3 act นี่น้องไปขอบคุณคนที่มาถ่ายนะ น้องจะขอบคุณนะน้องเป็นคนที่ขอบคุณคนที่มาถ่ายเพราะเป็น
เน็ต
คนที่เป็นกระบอกเสียงช่วยโปรโมทช่วยสื่อสารออกไปนะครับ
ลืมเน็ตอีกแล้ว ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปส่งน้องขึ้นล้อหมุนนะครับ
ไอ้หมูก็ได้ภาพนิ่ง3 act นะเดี๋ยว
น้องขึ้นรถแล้วนะครับ ไปแล้วแป๊บนึงจบแล้ว ลืมเน็ตโอ้ ลืมเน็ต รถกำลังจะถอยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณครับแม่ย่า สวัสดี ฮะ ย่ามองไม่เห็น บ๊ายบาย เย้น้องต้นข้าวเห็นแล้วน้องต้นข้าวบ๊ายบายแล้วครับ เดี๋ยวเรา signature เราคือจนล้อหมุนนะฮะจนแบบว่าล้อรับหายไปนะ ไปแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณนะครับ หายไปแล้ว เราแป๊บหนึ่งผมซูมเอา